สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณแม่ก็มาทำยำวุ้นเส้นค่ะ ยำวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราหั่นหัวหอมนะคะ หั่นหอมใหญ่แล้วก็ใส่มะเขือเทศรอไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีกะหล่ำปีนิดหน่อยค่ะ อันนี้ลวกลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ เดี๋ยวก็จะลวก ปูอัดนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ใส่รวมไปเลย แล้วเราก็จะใส่หอยแมงภู่ลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะหอยแมงภู่ น่ากินมากๆเลย เอาอีกสักหน่อย ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อืม ยังไม่ว่าง ใส่นี่ นี่เลยค่ะ ลวกเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะลวกเส้นค่ะ อุ๊ย วันนี้กำมังใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วจะกินหมดไหมเนี่ย ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ กูจะกินหมดหรือเปล่าตั้งครึ่งกำมังนะ อุ้ยตก ตกทำไมล่ะ ลวกวุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปยำกันค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทำกินเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ยำวุ้นเส้น ทำไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อุ้ยเพื่อนๆแล้วเราจะกินหมดไหมเนี่ย นี่เลยค่ะ กำลังเลย เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปยำกันค่ะ อู้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ ใส่พริกลงไปแล้วนะคะ มะนาววิ่งหนีค่ะปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ใส่ชูรสค่ะ เดี๋ยวใส่รสดีหน่อย ใส่น้ำปลาค่ะ หลบไปปังปังหลบไปค่ะ ใส่น้ำตาลสองช้อนเลย แล้วก็บีบมะนาวค่ะเพื่อนๆ อืมน่ากินมากๆค่ะ อุ้ยเม็ดหล่นลงไป มันจะกิน นี่เลยค่ะ ต้นหอมผักชีใหญ่ค่ะผักชีล้อมนะคะ ใส่ลงไป ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อืมหอยแมงภู่น่ากินมากค่ะ ก็มีปูอัดนะคะ ชิมรสก่อน อืมอร่อยมากๆ อืม ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ จะเต็มไหมเนี่ย คอยดูหลานๆแย่งกันค่ะเพื่อนๆ อืม กินในกระมัง ตักใส่จานเอาค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะคุณแม่ก็รีบค่ะ เดี๋ยวก็มาเก็บครัวอีกทีนะคะไปกินด้วยกันค่ะ นี่เลยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆยำรวมมิตรนะคะ ใส่หอยแมงภู่ ใส่ปูอัดใส่ไส้กรอกใส่ลูกชิ้นปลาค่ะไปกินด้วยกันเลยค่ะดีด้วย มากินด้วยกันค่ะน้องแก้มสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆโอ้ มีแตงแก้มด้วยจ้า มากินด้วยกันนะคะยำรวมมิตรค่ะยำวุ้นเส้น ดีๆลูกกินเลยใช้ส้อมใช้ช้อนเอาชามเข้ามาใกล้ๆเออ นี่ไงน้องแก้มเอาช้อนอย่างนี้ แล้วก็ใส่ชาม อืม อร่อยไม่หวาน อุ้ยอย่ากดแรงมืออย่ากดโต๊ะกระดกเดี๋ยวฟ้ามหนูอย่าเท้า มือข้างนั้นอย่าเท้าค่ะโต๊ะกระดกเลย ห้ามเอามือเท้าเออ เกือบไปแล้วแม่ก็ว่าทำไมโต๊ะกระดก อืมเอาทำใกล้ๆค่ะ อืมอร่อย อืม กินเยอะเดี๋ยวอิ่มเลย กินผักด้วยอืม อืม มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆค่ะ นั่นไงหนูข้าวโพดอ่ะเจนว่ะแปะอยู่นู่นเดี๋ยวมากิน ซื้อข้าวโพดมาให้
ป๊อปคอร์นไม่ได้เหรอ
เออ
ข้าวโพด
ข้าวโพดคั่ว อย่าไปเท้าแรง อืม อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คุณแม่ขออนุญาตทานก่อนนะคะบ๊ายบายด้วยสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดียังบ๊ายบายค่ะ